สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต2เรื่องชื่อเกียรติก้องเกรียงไกร แดนยิ่งใหญ่องค์พระธาตุนาด
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกูษามหาสารคามเขต 2 เป็นหน่วยงานทางการศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ 417 ถนนสมารักษ์ ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีเขตบริการครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอวาปีปทุม เป็นที่ตั้งสำนักงาน อำเภอนาดูน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย อำเภอยางศรีสุราษฎร์ และอำเภอนาเชือก จำนวนโรงเรียนในสังกัด 221 แห่ง ประกอบด้วย โรงเรียนขนาดเล็ก 163 แห่ง ขนาดกลาง 55 แห่ง ขนาดใหญ่ 2 แห่ง และขนาดใหญ่พิเศษ 1 แห่ง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 2,337 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนทั้งหมด 22,817 คน ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์กิจสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและทีมบริหาร ด้วยวิสัยทัศน์ สร้างคนดีมีปัญญา มีความสามารถ ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 มีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะส่งเสริมและพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยมีคุณธรรมเป้าหมาย ดังนี้ ปัญหาที่อยากจะแก้ 1. การมาทำงานสาย 2. พูดจาเสียงดัง 3. ทำงานล่าช้าไม่ทันเวลา ต้องทวงถาม 4. บุคลากรทำงานโดยไม่ประสานงานกัน ความดีที่อยากทำ 1. ตรงต่อเวลา 2. อ่อนน้อมถ่อมตน 3. ความรับผิดชอบในหน้าที่ และ 4. มีความสามัคคีในการทำงาน จากการดำเนินการส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 มีผลการประเมินองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ดังนี้ 1. มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเป็นลายลักษณ์อักษร คิดเป็นร้อยละ
อย่างศรีสุราษฎร์น่าเชือกน่าด
27.50 และร่วมกันขับเคลื่อนหน่วยงานให้เป็นองค์กรคุณธรรม
ู ถิ่นสมบูรณ์คือพยัคฆภูมิพิสัย
โดยผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน
ร่วมแรง
2. ได้กำหนดคุณธรรมเป้าหมาย
ร่วมใจสมานสมัคร
และกำหนดปัญหาที่อยากแก้
ร่วมใจรัก
และความดีที่อยากทำ
สืบสานงานการศึกษา
ที่สอดคล้องกับคุณธรรม 4 ประการ
นโยบายครูภาคเพียรทำการสอ
พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา
น พึงสังวรให้น่าดูน่าอยู่น่าเรียน
ร่วมกันกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย 4 เรื่อง คือ 1. ตรงต่อเวลา
ของเราล้วนเอาใจใส่
2. อ่อนน้อมถ่อมตน 3.
ให้น่าดู
ความรับผิดชอบในหน้าที่
น่าอยู่น่าทำงาน
และ 4. มีความสามัคคีในการทำงาน
บริการต้องประทับใจ
3. แกนนำจิตอาสาได้ร่วมกันจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรม
เร่งรีบเร็วไว ร่วมใจกันพัฒนา
มอบหมายหน่วยงานรับผิดชอบในการดำเนินงาน เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในองค์กรที่สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายที่กำหนด 4. มีผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมดังนี้
ศูนย์บัญชา วาปีเป็นที่ตั้ง
1. ตรงต่อเวลา
พลังก้าวไปในห้า
2. อ่อนน้อมถ่อมตน
เธอ
3.
อย่างศรีสุราษฎร์น่าเชือกน่าดู
ความรับผิดชอบในหน้าที่ 4. มีความสามัคคีในการทำงาน
ถิ่นสมบูรณ์คือพยัค
5. มีการประชุมฝ่ายบริหารทุกวันพุธ
พิสัย
ต่อจากรายการพุธเช้าข่าวสพฐ.
ร่วมแรง ร่วมใจสมานสมัคร
เพื่อติดตามประเมินผลสำเร็จ
ร่วมใจรัก
ทบทวนปรับปรุง
สืบสานงานการศึกษา
แผนส่งเสริมคุณธรรมองค์กรให้มีคุณภาพ และบรรลุคุณธรรมเป้าหมายที่กำหนด
นโยบายครูภาคเพียรทำการสอ
6. ได้จัดกิจกรรมวันแห่งเกียรติยศ
สังวรให้น่าดูน่าอยู่น่าเร
เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรีที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่าง
ยน พึงสังวร ให้น่าดูน่าอยู่น่าเร
และมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ียน
7. มีผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้100%และเป็นไปตามเป้าหมายของกิจกรรม
สำนักงาน พื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
8. มีการจัดกิจกรรมครบทั้ง 3 มิติ มิติที่
มหาสารคามเขต 2
1 การยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา
เรื่องชื่อเกียรติก้องเกรียงไกร
มิติที่ 2 หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แดนยิ่งใหญ่
มิติที่
องค์พระธาตุนาด
3 วิถีวัฒนธรรม
ู
9.
ศูนย์บัญชา
มีการเผยแพร่กิจกรรมผ่านช่องทางต่างๆ
วาปีเป็นที่ตั้ง
สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้หน่วยงานอื่นๆเข้ามาศึกษาดูงาน
พลัง ก้าวไปในห้า
และขยายผลสู่องค์กร หรือหน่วยงานอื่นๆได้
น่าเชือกนาดูนถิ่นสมบูรณ์คือพยัคฆภูมิพิสัย